เจ้าหน้าที่หมวดบำรุงทางหลวงชนบทแม่สะเรียงระดมกำลังคนและเครื่องจักรเข้าทำลายหินภูเขาขนาดใหญ่น้ำหนักกว่า 50 ตันที่ปิดขวางเส้นทางระหว่างหมู่บ้านอุมโละบ้านศพโขงตำบลแม่สายลวดอำเภอสบเมยจังหวัดแม่ฮ่องสอนตั้งแต่วันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเพื่อเปิดเส้นทางสัญจรให้คนในพื้นที่ที่ถูกน้ำท่วมตัดขาดมีดินสไลด์และหินปิดทับต้นไม้เสาไฟฟ้าหักโค่นการสื่อสารถูกตัดขาด ขณะที่เส้นทางหมู่บ้านเลโคทิพยาเพอตำบลสบเมยที่ถูกตัดขาดมา 4 วันชาวบ้านต้องช่วยกันใช้จอบเปิดเส้นทางเพื่อให้รถจักรยานยนต์สามารถออกไปซื้อเสบียงอาหารและส่งนักเรียนในหมู่บ้านให้ไปเรียนที่โรงเรียนบ้านเลโคโดยต้องร้องขอให้หน่วยงานช่วยเปิดเส้นทางการสัญจรอย่างเร่งด่วน ฝนที่ตกติดต่อกันหลายวันในจังหวัดแม่ฮ่องสอนยังทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำสายต่างๆไหลเชี่ยวและเพิ่มระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ นายเชษฐาโมสิกรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยซึ่งอยู่ในที่ลุ่มเชิงเขาติดกับแม่น้ำลำห้วยสายต่างๆให้ระวังอันตรายจากน้ำป่าและดินโคลนถล่มทั้งจากฝนที่ตกสะสมและตกต่อเนื่องในระยะนี้พร้อมกับสั่งการให้เจ้าหน้าที่เฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ขณะเดียวกันมีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับรถของชาวบ้านที่บ้านเมืองแพมตำบลถ้ำลอดอำเภอปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนทำให้เด็กวัย2 ขวบที่โดยสารมาด้วยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ชาวบ้านและเจ้าหน้าที่ได้เข้าไปช่วยเหลือและเร่งเปิดเส้นทางสายต่างๆที่ดินถล่มทับให้กลับมาสัญจรได้ตามปกติ ด้านศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติกรมทรัพยากรธรณีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกาศแจ้งเตือนระวังดินถล่มน้ำป่าไหลหลากในระยะ 2-3 วันนี้โดยขอให้อาสาสมัครเครือข่ายเฝ้าระวังแจ้งเตือนธรณีพิบัติภัยของกรมทรัพยากรธรณีรวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านแม่ฮ่องสอนตากและกาญจนบุรีเฝ้าระวังแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากระหว่างวันที่ 7-9 สิงหาคมนี้ค่ะ